กับอีพ่อเจ้าอาวาสหลวงปู่ไปเพิ่น ซอยพอเด้อให้เฮ็ดพระใหญ่ให้แล้วขอบคุณหลายๆครับคุณหวานใจ คุณนี่อย่างนี้คุณ ติ๋วคุณเต๋ออย่างเท่าไหร่เนี่ย ซอยลูกสีซอยจนให้ถึงที่สุดก็เลยวางสีขออย่างเดียวเทวดาอย่าปาลูก ขออย่างเดียวอีพ่อแม่พุ่มวัดพุ่มว่า อีพ่ออยู่กกพูนอย่าปาลูกปาเต้าพ่อแม่นางน้อยธรณีก็ได้อย่าปาลูกปาเต้าให้ลูกให้เต้าได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างคุณอุดรชัยมงคลขอบคุณครับ คุณอุดรชัยมงคลสวัสดีครับปู่คุณภาษาอังกฤษนี่อิมซิปเนี่ยนี่ SF นี่ อ่านบ่เข้าใจนะคุณอนุมานเชิญธงโอ้เจริญธรรมเด้อปู่สาธุครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายผู้เข้าเจ้าเข้าใจเข้าเจ้าก็จังซี่ล่ะผู้บ่เข้าใจก็ <coughs> แล้วแต่เราว่าเราว่าปู่บ่ได้หมู่ซ่าหรอก เพราะว่าคนจำนวนนั้นบ่ได้หาเงินมาสร้างวัดซอยปู่ <laughs> ที่ปู่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อป้าเพื่อลุงท่านจะได้จตุปัจจัยมาสร้างพระใหญ่นี่แหละพี่น้องนะ บ่ได้บุญแท้หัวบ่ได้มาอยู่ฮอดปานนี้ก็ครอบว่าอยากให้พี่เห็นน้องอยากให้ FC แฟนช่อง เพิ่นมีโชคมีลาภนำกัน พอสิได้สร้างวัดสร้างว่าช่วยเหลือกันบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเป็นเม็ดหินเม็ดทรายเป็นเหล็กเป็นลวดเป็นหยังเป็นต่างๆสิแหละพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็หลวงพ่อเพิ่นก็มานั่งคุยนำโอ้ยสิสร้างแล้วบ่เนาะมันต้องแล้วไหมเฮามีความตั้งใจเฮามีต้นทุนไว้แล้วขอบคุณคุณวันวันขอบคุณคุณบุษบา ครับยังวัดไหนครับปู่อยู่ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้คือบ้านท่าสังนะพี่น้องนะ พิมพ์เข้าไปในพระธาตุหนองหมัดบ้านท่าสัง อำเภอกุมภวาปีจังหวัดมันสิมาฮอดวัดกึกทันทีเลยนะพี่น้องเด้อ คุณอริยวัฒน์นิยมล้อทิพย์ขอบคุณอะไรครับทำพิธีขอเลขวันไหนครับวันที่13เด้อ วันที่13นะพี่น้องผู้นางประกาศไปทุกๆช่องวันที่13วันที่13สิฮอดวันอาทิตย์
เร็วเด้อ เอากล้องลุกมานำเด้อ
ที่สิฮอด
ไลฟ์สด
พี่น้อง ก็ทอข่อยมาลุ้นนำกันเพราะวันนั้นก็สิได้โฮมลูกโฮมหลานซื้อผลไม้จากเก้าอย่าง มาถอดถวายอีพ่ออีแม่เพิ่นแม่นเพิ่นบ่จะได้นั่งแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดนำตาม มันมีลูกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาปรัตนังเทวดาสัตว์ตะเขิงเทวดาบริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้นผู้เพิ่นยัง ฉันของทิพย์อยู่เนาะพี่น้อง คุณน้อยทศพลลีลาคุณอรัญญาอำนาจเจริญขอบพระคุณหลายๆเด้อลูกเต้า เขามารับชมรับฟังนำกันครับคุณอุไรวันขอบคุณหลายๆครับ นายเพิ่มพูนแซ่ลีขอบคุณหลายๆครับ บวช3 มื้อเด้อแก้บนอยู่3 มื้อ3 คืน วันที่8ก็สิได้ไปวัดวันที่9ก็สิได้ไปทำพิธีแก้บนให้ลูกให้หลานเขา ผ่านการคัดเลือกได้เป็นนายกอบต.เพิ่นก็เลยมาแก้บนพ้นบนหัวหมูพ่อไว้หาหัวก็สิได้ไปเฮ็ดว่ำทำตามเพราะว่าเขาเจ้ามาแก้บนแล้วเขาเจ้าได้คุณสมัยโภชนังสาธุขอบคุณหลายๆครับ เขามาทักทายกันนะสิแล้วพี่น้องดีใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลูกเต่าทั้งช่อง พร พารวยสุพารวย
สาธุพ่อ
สุนำโชค คุณสอบุญจันทร์พิมพโนสวัสดีครับผมจ้าสวัสดีครับรอเวลา จะหน่อยหนึ่งผู้น่าก็สิสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะสำหรับวันที่13 FC แฟนช่องผู้ใดสิอยากตุ่มอยากโฮมเป็นทางผลไม้ก็ได้เนาะพ่อเนาะผู้
อนุโมทนาพุทธ5 บาท 7 บาทแล้วแต่
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครจริงๆแหละก็ที่มันกระเป๋าปูนาคนี่แหละ
<laughs>
เป็นสันนี้ปูนาคเป็นคนสันนี้ บางครั้งเขาเจ้าโอนมาแล้วอันนั้นมันเป็นส่วนของที่จะไปสร้างพระไง ปูนาคไม่เอาไว้นี่พี่น้องเอาให้อีพอวันนั้นก็ได้เงินตั้งเท่าไหร่ล่ะ 12,360 บาทเขาจะเอาตัวไปเล่นนั้น500ก็ออก30อยู่นั่นมันเป็นสันนี่ เมื่อนั้นมาขออย่างนี้ไปออกเล่าอย่างบุตะวันเล่าอันยังก็เล่าอันนั้นบ่ออก
ลาวสตาร์พ่อ
ไปออกลาวสตาร์ทั้ง 3ตัวพี่น้อง
จ้ะ ค่ะผู้เขาเจ้าเรียนลาวสตาร์เขาเจ้าก็ได้นะคะ
โอ้ พระเจ้าผู้ก็ได้โอ้บอกวัดอีกแน่จ้าคุณ วัดพระธาตุหนองหมัดเด้อลูกเด้อวัดพระธาตุหนองหมัดบ้านท่าสังอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อลูกเด้อ เมื่อนั้นไพชิมากับมาพี่น้องเมื่อนั้นไพชิมากับมาเด้อพี่น้องเด้อสาธุค่ะขอบคุณหลายๆครับคุณวยมนอีกอย่างเนี่ย ไวยทอนบอกอย่างบอกภาษาอังกฤษบอกอย่างว่าปูนาคนะพี่น้องความรู้ป.4 เด้ <laughs> ความรู้ป.4 แต่ว่าอาศัยมาศึกษาเรียนแน่ออกแน่บ่ออกแน่ไปสั่นหลักงูงูปลาปลาแล้วก็ภาษาฝรั่งก็สิว่า snake fish fish
<laughs>
<laughs> พอได้อยู่เด้ <laughs> พอได้อยู่เด้ snake fish fish snake fish fish
ผู้ใดอยากมาเสริมดวงอยากมาหยังก็มาโลดเนาะพ่อเนาะ
มาช่วงนี้มาเลยเพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้จะอยู่แต่วันเมื่อลืนเนี่ยวันมืออื่นเนี่ยวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ มื้ออื่นนี่มื้อนี้วันที่
6 ที่ 7 ที่ 8 ที่8สิพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเพิ่นเป็นอาจารย์โคกอาจารย์เข้าของหลวงปู่ปายเฮา
6 7 ค่ะค่ะ ค่ะ
นะอยู่เอียงบนฟากไปนี่แหละเป็นวัดอาจารย์ชื่อดังสายกรรมฐานนี่แหละพี่น้อง
อ่า สะพานป่านี่บ่พ่อ
สะพานป่าฟากบ้านไหลลงไหลหลอดอีหยังไปนี่แหละเป็นวัดธรรมยุทธ์
ค่ะ สะพานไหลหลอดสะพานไหลค่ะ
ปู่นาคตอนนี้อยู่ใส่ใจอยู่บ้าน ท่าสังเด้อวัดพระธาตุหนองหมัดบ้านท่าสังอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง วันที่3ใครอยากร่วมงานร่วมบุญกัน มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเอามาให้ปู่นาคปู่นาคไม่เอานะ เพราะว่าปู่นาคในห้องทองไว้แล้ว100,000
<laughs> ถึงแล้ววันที่5เนาะพ่อ6 โตค่ะ
<laughs> ถึงแล้ววันที่ 5ถึก6ตัว5ใบ
ค่ะ
ยอดอีพออยู่นี่
ค่ะ
มันก็ได้ห่มไปเพิ่น10,000แล้วก็ลูกเต้าละหลานโฮมกับมาได้เนี่ย คาดว่างวดต่อมาเนี่ยอีพอคือสิให้พ่อได้สร้างอยู่พี่น้อง
ค่ะ
เฮ็ดเฮาอธิษฐานสร้างไหมเฮาบ่ได้อธิษฐานเข้ากระเป๋าเจ้าของเนี่ย อธิษฐานสร้างจนได้โกนหัวพี่ละเนี่ย ทุนทองคำ วงเมืองสวัสดีครับจ้าอธิษฐานและถ้าผู้ใดสิว่าผู้นาคเป็นบ้าแม่นี้คนเดิมขอบคุณครับอีแม่ เป็นบ้ากระสร้างบ้าหาเงินสร้างวัด
ค่ะ
ผู้ใดสิว่าเป็นบ้ากระสร้าง
บ้าได้สร้างกับบ้าแล้วเนาะพ่อ
บ้าได้สร้างบ้าได้สร้างพ่อบ่ได้ว่าแล้วถ้าปฏิบัติจังไหนขอให้เฮาเนี่ยมีเงินสร้างวัดสร้างวัดสร้างวัตถุถาวัดนะเนี่ยปู่นาคดีใจแล้ว
ว่าหยัง ค่ะ
นะเพราะปู่นาคแต่น้อยเท่าใหญ่เป็นเด็กวัดมาก่อน กินในวัดนอนในวัดจนอายุ10 ขวบเข้าไปบวชเป็นสามเณรอยู่หัน6 พรรษาพี่น้อง6 พรรษาจึงค่อยได้ออกมายังบ่จะออกดอก มันยังมีแน่ให้ออกอยู่หรอกเวลามัน <laughs> ออกมาแล้วก็ยาวมาตัวไปเนี่ย
พาแบงอยู่พูน
มาตามมนุษย์สาโลกคุณคำลาบุตรสาธุครับแม่นิสาธุจ้าขอบคุณนะครับ
พาแบงอยู่พูน อ่า
เจ๊ยังเนี่ย เจ๊ไหลส้มตำเมืองคองสวัสดีค่ะขอ3 ตัวได้ขอจะได้6 ตัวได้
ฮะ อยู่พี่พี่ละ
จะได้6 ตัวคุณละ ขอบคุณหลายๆครับกำลังแรงเชียร์แรงใจผู้นาคจำนี้ก็ล้นหลามก็ดีใจแล้วนะพี่น้อง นะซึ่งปีนี้ก็ความตั้งใจของปู่นาคคืออยากจะถือศีลแปดทั้งพรรษา บ่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวเฮือนซ่านเพราะว่าครอบครัวเฮือนซ่านปู่นาคก็เฮ็ดไว้ให้ ไม่ออก แล้วเรียบร้อยคุณพ่อสุรศิลป์ทองที คุณภาษาอังกฤษสาธุครับขอบคุณหลายๆเอาง่ายๆได้ลูกคุณภาษาอังกฤษ
<laughs> อ่ะ
นั่นล่ะตั้งใจว่าสิถือศีลแปดจนออกพรรษาพุ่นละบุญญาวาสนาคือสิมีดอก นะเพราะว่า จะได้บอกไม่ออกเขาไม่ออกแล้วหูจักกันแหละเพราะว่าปู่นาคมีความตั้งใจ พรรษานี้ทั้งพรรษาตั้งใจอยากถือศีลแปดบำเพ็ญภาวนา นะพี่น้องลองเบิ่งมันจะเป็นยังไงคุณแก้วศรีเศรษฐีเมืองจันทร์ขอบคุณครับคุณประนอม สะอาด โอดขอบคุณครับแม่นิจันทรัตน์ขอ3 ตัวในจ้าซาขอบคุณหลายๆครับคุณตารางวันวันขอบคุณหลายๆครับ ถ้าลูกเฮ็ดอย่างแล้วก็เด้อเพราะว่าจะได้สวดมนต์
มัน
เมื่อคืนนี่ปู่นาคก็นำอยู่ผู้เดียวลูกเขามา3 ทุ่มกว่า
มันสิเต็มแล้ว
แล้วก็
นั่งอยู่ผู้เดียว
จะได้ตัด
ภาวนาอยู่ผู้เดียวอิ่มแล้วผู้เดียวลูกมาพอดี คุณวินัท สันเทียสาธุสาธุบักพร้าวเด้น่ะ
อืม มันสั้น
<laughs>
อย่าว่าแนวอื่นเด้
<laughs> เกือบแล่น
ย่ามเมื่อคืนแล่นเอาเด้น่ะ
แต่ว่าตกใส่หัวสูพารวย
เสียงบักพร้าว
เกือบแล่นแล้วค่ะ
เสียงบักพร้าว
เกือบแล่นพี่น้องเอ้ยเกือบแล่นเจอดีเกือบแล่น
เมื่อคืนเห็นเทิมบุญอยู่ถึงหลังคาบุญ พอหักเสยเพราะมันสิ้นแล้วนะพี่น้องปูนาคอันแน่จังสีปูนาคโอย่านย่านแต่คนพี่น้อง ย่านแต่คนพอคนเว้าบ่รู้เรื่องแต่แนวสีปูนาคเว้ารู้เรื่องอยู่
เตรียมเป็นเศรษฐีที่
คุณวินัท
วัดนั่นนี่แหละลูก
สวยๆครับสาธุครับขอบคุณนะครับคุณชมเฉลาสาธุค่ะขอบคุณนะครับ FC แฟนช่องนะเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะปูนาคสวดมนต์ไหว้พระ ได้กินแล้วการอาราธนาธรรมหรือสวดมนต์ของปูนาคปูนาคกับบ่อย่างให้ผู้ใดรู้จักเพราะว่าคาถาอาราธนาดวงแก้ว มันมีหลาย สายสมเด็จรุ่นหลายหลายแต่ว่าอาราธนาดวงแก้วบ่ทันเป็นอย่างคนก็มีอยู่พี่น้อง นะมันก็เหลือแต่ปูนี่หลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีพ่อบุญจันทร์โพสาลีเพิ่นล้มเสียหาย เพิ่นล้มเสียหายไปทั้งไม่แล้วนะพี่น้อง ก็เหลือแต่ปูนาคนี้กับปูเคนนั้น นะปูเคนพอเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยได้สืบได้เหือแต่ว่าไว้ก็เหลือแต่ปูนาคนี่คุณอุบลต่างจงราชขอบคุณครับ บ้านเดียวกันไม้เท้าโคนบ้านเดียวกัน จ้างไตกราบสาธุกำนี้ของปูนาคทำพิธีวันไหนวันที่13เด้อ สาธุสาธุครับคุณปนัดดาเหรียญหลินขอบคุณครับ ก็เหลือแต่ปูนาคนี่ที่เป็นโยมเป็นฆราวาส เป็นฆราวาสเป็นสายอีพอเพิ่น แต่มาทำปูนาคเรียนธรรมมา3 สายเด้อพี่น้องเด้อ ปูนาคเรียนธรรมมา3 สายสายแรกคืออีพอปูถ้ำฝันเต็มไทยสงบ้านหน้าดอกไม้ สายที่สองของอีพ่อบุญจันทร์โพสาลีนี่ก็สายสมเด็จรุ่น แต่ของอีพ่อมันมีอยู่สามสองสาย เพิ่นเลยว่ากวดเฮียมเอาเลยหำ กวดเฮียนเอาเบิดเลยเด้อเวลาพอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ได้เฮียนนำเพิ่นเนี่ยทำบรรลุทำบันดาล เนาะพี่น้องเนาะทำบรรลุทำบันดาล แล้วก็ทำบรรลุแก้วนี่แหละที่ปู่นาคเรียนอยู่นี่แหละทำมาอาอูนี่แหละ ขอบคุณเนาะขอให้ตอนนี้ข่าวสามตัวเลยครับขอบคุณหลายๆครับปู่นาคจะให้พี่น้องถือเบิดหนี้เบิดสินเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องว่ามันเป็นอย่างนี้ ปู่นาคเห็นความลำบาก เวลาที่ปู่นาคลำบาก ลำบากมาล่ะเฮาสิไปหาขอยืมเงินเป็นระดับอาจารย์คนนี่สิไปหาขอยืมเงินลูกศิษย์ลูกหาถ้าผู้บ่เข้าใจปู่นาคอีหลีแล้วสิบ่จากเด้เพราะเป็นอย่างที่เวลาลำบากมาเราจะไปหยิบยืมกับใครแล้วมันยากมากพี่น้อง กับใครนะมันยากมากนะแต่ว่าอีพองวันนี้เพิ่นเอาห้องทองมาให้ก็จะว่าโอ้ยสวงว่า
เงินแสนมาห้องทองแล้วมันบ่พ่อ
แสนมองทองสวงว่าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของถือเด้เพราะว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีให้ก่อนนะ
เออเงินแสนมาลองท้องนะพ่อเนาะ
100,000เขาโอนบัญชีให้แล้วก็เลยไปเบิ่งเอ้า กูถือลอตเตอรี่ตัวนั้นโอ้ยอยู่กับลูก หลานสาวสองคนเต้นอยู่ดงดงอยู่ปูนาคปูนาคบ่ได้เห็นเงินแสนโดดแล้วพี่น้อง แต่ผัดมาอยู่ร้านทำ อยากก็เห็นนี่แหละเห็นอยู่เทื่อนึงงวดนึงได้ถึงเลขเล่าเนี่ยเนาะ
ถึงเล็กเล่าได้พ่อ แสนกว่าคุณได้พ่อเงิน
งวดนั้นได้130,000เนี่ยงวดนั้นได้130,000ย้อนรถคันปูนาคีนี่แหละหุ่นได H1 นี่แหละ ได้มากก็ได้นะพี่น้องงวดนี้ก็แม่นอีพอนี่เพิ่นให้ไป ถือว่าเพิ่นห้องทองก็ขออีพออีเมียภูมิวัดภูมิไหว้เจ้าที่เจ้าฐาน อีพอใช้เฮ้าให้ไปเรื่อยๆเด้อ เลี้ยวไปลูก
ค่ะแล้วค่ะพ่อ
ไปสวดมนต์ไหว้พระ